ไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติ รอบชิงเงินล้านเซตที่ 4 ที่ผ่านมาการแข่งขันที่ทำท่าจะจบลงครับด้วยชัยชนะของขอนแก่นภายใน 3 เซตเพราะขนาดนั้นอาจารย์จีรพันธ์มีคะแนนนำอยู่ 2-0 แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเทรนเนอร์อาร์ตี้จากขอนแก่นตัดสินใจใช้ตัวช่วยเปลี่ยนตัวคุณเฉลิมศักดิ์จากปราจีนบุรีออกไปเทรนเนอร์เทพโพงามจึงส่งคุณชาญยุทธขึ้นมาแทนแล้วเหมือนฟ้าผ่ากลางใจอาจารย์จิรพันธ์และทีมขอนแก่นเมื่อคุณชาญยุทธมาพร้อมกับความดุดันทำ3คะแนนรวดปิดเซตที่ 3 ไปได้ทำให้ปราจีนบุรีตามขอนแก่นอยู่ 1-2 เซตจึงเกิดเซตที่ 4 นี้ครับมาดูกันซิว่าเงินล้านจะเป็นของทีมใดไปชมกัน
ต้องบอกเลยว่านี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศที่สมศักดิ์ศรีเหลือเกินนะครับ
ครับผม
ขอนแก่นนะฮะโชว์ฟอร์มเร่าร้อนขึ้นนำไปก่อน2เซตแต่ปราจีนบุรีก็สร้างปาฏิหาริย์นะครับชิงเซตที่3มาได้นะหมายความว่าตอนนี้ปราจีนบุรีก็ยังไม่พ้นวิกฤตนะฮะเพราะว่า ขอนแก่นต้องการอีกเซตเดียว
ครับผม
ในขณะที่ปราจีนบุรีต้องตีเสมอเป็น2-2เพื่อให้เซตสุดท้ายตูหัวหน้าต้องมาเจอกัน
ก็คิดว่า
ใช่ครับ
ก็คงจะต้องให้ฟ้าดินและขีดเส้นให้นะฮะ
เอาละ
ของแข็งของแค่นี้นะฮะมันแต่ความเชื่อมั่นผมมีอยู่แล้วไง
ครับผม
แค่นี้ก็ยังแหมคิดว่าทันนะ
อาร์ตี้ไม่แน่ตอนนี้คุณมี2เซตแล้ว
ครับ
อาจจะจบในเซตที่3โดยที่ไม่ต้องคุณไม่ต้องออกแรงเลยก็ได้
ใช่ครับ
หรืออาจอีกเกมหนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นมาดูครับผู้เล่นคู่ที่4
อย่าได้ไปล้าง
อ๋อครับผม
ผู้เล่นปราจีนนะครับคุณชาญยุทธครับ
โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว
ดาราตุ๊กตาทองของเรา
นี่แหละฮะ
ถือเป็นฮีโร่คนใหม่ของฝั่งปราจีนเลยนะฮะ
ครับ
ขอนแก่นระวังตัวให้ดี เจอปราจีนบุรีและท่านจะหนาว
ผู้เล่นขอนแก่นครับคุณศิริภพครับ
เอาแล้ว
ศิริภพก็ไม่น้อยหน้าในการสร้างสถิติที่ผ่านมาเช่นกัน
ความมั่นใจผมคิดว่ายังอยู่ใน 1,000% เหมือนเดิมนะว่าเราต้องชนะแน่นอนเลยนะครับ
ในเซตที่3ที่ผ่านมานะครับ ขอนแก่นใช้สิทธิ์เปลี่ยนตัวนะฮะ ชาญยุทธเลยต้องมาเล่นแทน
ครับ
ในคู่ที่4โควต้าที่วางไว้อยู่แล้วเป็นรอบของชาญยุทธอยู่แล้วนะฮะก็เลยได้ขึ้นมาเล่นเป็นครั้งที่2
ใช่ครับ
เอาละครับตอนนี้ ขอนแก่นต้องการอีกเซตเดียวเพื่อเป็นเจ้าของ1ล้านบาท ปราจีนบุรีต้องต่อลมหายใจเป็น2-2เซตเพื่อดวลกันอีกทีกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับผม
ใช้ไหมครับ
ไม่ครับ
ผู้แข่งขันเตรียม
แต่ละเซตจะผ่านไปเร็วมากเพราะแค่3คะแนนเท่านั้น
ไม่รู้ว่าเป็นการวางตัวที่ถูกต้องของขอนแก่นหรือไม่เพราะว่าคุณศิลภพถือว่ามีความแข็งแกร่งน้อยที่สุดในทีมครับในขณะที่ขุนชาญยุทธจากปราจีนบุรีมีดีกรีเป็นถึงดาวเด่นของทีม3สมัยซ้อนโอ้โหตั้งแต่รอบ32ทีมจนมาถึงรอบ8ทีมแถมเพิ่มความอาจารย์จิรพันธ์มาหมาดๆด้วยถือว่าไม่ง่ายเลยครับสำหรับคุณศิลภพ
ไป เสมอ
เอาแล้วเสมอกัน
โอ้ยออกอาวุธกันหนักแน่นจริงๆครับคู่นี้ ต่างหมายมั่นปั้นมือฮะจะต้องให้อีกฝ่ายนี้ราบคาบลงให้ได้ท่าทางและน้ำเสียงนี่โอ้โหช่างดูน่าเกรงขามเสียจริงๆ
โอ้โห
โอ้เก่งเจ้า
บอกเลยว่าเป็นการออกอาวุธที่ร้อนแรงทั้งสองฝ่ายนะฮะเสียงดังมือออกมาคมชัดเลยนะฮะเสมอกัน เอาละฮะไปกันต่อเลยนะฮะกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับผม
ใช้ไหมครับ
ไม่ครับ
ผู้แข่งขันเตรียม
เร้าใจจริงๆ
รอสัญญาณ ไป
อ้าวอึ้งครับคุณผู้ชมคุณศิลภพแกอึ้งกับชัยชนะแต้มแรกของแกครับแม่สงสัยปรับโหมดไม่ทันครับเอาดีใจได้ครับดีใจได้
ตอนนี้นะ ขอนแก่นขึ้นนำมาก่อนนะครับในเซตที่4 1-0 คะแนน นั่นแปลว่าขอนแก่นต้องการอีกแค่2คะแนนนะฮะ
ดูหุ่นไม่น่าชนะเลยกู
แต่ 3คะแนนรวดชาญยุทธก็เคยทำมาแล้ว
ใช่ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกรรมการ
ไปกันต่อครับประจำที่
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ผู้แข่งขันเตรียม
ในรอบชิงเงินล้านนี้ครับแม่คุณศิลภพมาดีกว่าที่ผ่านมาจ้าเก็บแต้มแรกในเซตที่4ไปก่อนแล้วแถมครั้งนี้ยังมีท่าทีดุดันกว่าเดิมเสียอีกว้าวในขณะที่ขุนชาญยุทธก็คงความดุดันไม่แพ้เซตที่แล้วด้วยเช่นกันสุดท้ายแล้วครับต้องมาดูกันซิว่าใครจะดุดันกว่าใครหรือใครจะถอดใจก่อนกัน ช่วงหน้าห้ามพลาดในเป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบชิงเงินล้าน
คุยกับพี่ศิริภพเพราะพี่ศิริภพเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูด และเขาจะไม่ค่อยมีความมั่นใจก็บอกเขาไปว่า ต้องมั่นใจผมบอกเขาว่า ให้เอาเสียงขู่เขาเลยถึงเราตัวเล็กยังไงก็ตามขู่ไว้ ผมไม่คิดว่าแกจะทำแต่ตกใจตรงที่แกเฮ้อเฮ้อเฮ้อแล้วเขาค้างเขาไม่คิดว่าเขาชนะเขายังงงๆของเขาอยู่ผมก็เขาทำได้
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบชิงเงินล้านในการแข่งขันเซตที่ 4 ระหว่างคุณชาญยุทธจากปราจีนบุรีพบกับคุณศิลภพจากขอนแก่นซึ่งตอนนี้คุณศิลภพออกตัวมาดีมากๆครับแม่ทำแต้มนำไปก่อน 1-0 อีกเพียง2แต้มเท่านั้นที่ทีมขอนแก่นจะสามารถคว้าเงินรางวัล1 ล้านบาทไปครองหรือคุณชาญยุทธจะกระชากฟอร์มเซตที่แล้วกลับมาเพื่อปิดเซตที่ 4 แล้วไปลุ้นกันในเซตที่ 5 แม่เกมจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกัน
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ผู้แข่งขันเตรียม รอสัญญาณ
แต้มนี้สำคัญมากครับถ้าคุณศิลภพได้ไปขอนแก่นก็จะขึ้นแท่นคว้าเงินล้านไปในทันที แต่ถ้าคุณชาญยุทธได้คะแนนนี้ไปแล้วก็สถานการณ์ก็จะกลับมาเสมอกันและอาจจะทำลายความมั่นใจของคุณศิลภพลงได้
ไป
2แต้มรวดครับคุณผู้ชมโอ้โหคุณศิลภพรอบนี้ร้อนแรงจริงๆครับอีกเพียงแต้มเดียวเท่านั้นเห็นทีคุณชาญยุทธคงต้องทำอะไรบ้างซะแล้วนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ยัง
เอาแล้วตอนนี้นะฮะขอนแก่นนำไป2-0คะแนน
ไม่จบ เราเคยทำได้แล้วไม่ต้องกลัว
เหตุการณ์กลับมาวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าขอนแก่นต้องการอีกคะแนนเดียวเพื่อคว้า1 ล้านบาทนะครับและเป็น the winner ของทัวร์นาเมนต์นี้ เหตุการณ์เหมือนเมื่อกี้เลยครับชาญยุทธผมเชื่อว่าคุณผ่านเหตุการณ์แบบนี้แล้วความกดดันน่าจะน้อยลง คุณต้องทำ3 แต้มรวดเพื่อชิงเซตนี้มาแต่คุณพลาดไม่ได้ครับชาญยุทธ
ทำได้อยู่แล้ว
เขาเกิดวันสุดท้าย
3แต้มรวดตอนนั้นที่คุณต้องทำให้ได้นะฮะ
รับปากสิ
ค่ะเอ้ยไม่ใช่
เรามาดูฮะ หรือศิรภพจะเป็นคนจบแมตช์นี้และพาขอนแก่นคว้า1 ล้านบาทในที่สุดกรรมการ
ประจำที่ครับ
คุณไม่น่าเก่งเลยดูแล้วเนี่ย
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้แล้ว
ผู้แข่งขันเตรียม
ขอนแก่นต้องการคะแนนเดียว
จบหรือไม่จบขอนแก่น
รอสัญญาณ ไป
โอ้
เสมอ
ย โอ้ย
เฮ้ยคุณชาญยุทธที่ยังยันเสมอไว้ได้ครับถือว่าเหนียวจริงๆหรือว่าจะเป็นการเริ่มเข้าสู่การพลิกสถานการณ์ตามแบบฉบับที่พวกเขาถนัดกันละเนี่ย
เสมอซะอย่างนั้นน่ะ เอาแล้วโอ้โหแต่ละแต้มผ่านไปด้วยกันแบบด้วยความกดดันนะ เอาละต้องไปต่อนะฮะยังย้ำว่าขอนแก่นต้องการอีกคะแนนเดียวเท่านั้นกรรมการ
ไปต่อฮะ ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ใช้ไหมครับ
คงไม่แล้วล่ะครับ
ผู้แข่งขันเตรียม
ตอนนี้นะครับผู้แข่งขันทั้งสองฝั่งนั่งไม่ติดแล้วนะฮะ
เกมมันช่างบีบคั้นเสียเหลือเกินครับคุณผู้ชมไม่คิดเลยว่าการจะได้เงินรางวัล1 ล้านบาทจากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนจะดุเดือดและกดดันกันขนาดนี้เรียกว่าขอนแก่นก็ขึ้นแท่นรออยู่แล้วครับแต่อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ทีมปราจีนบุรีอาจจะสอยขอนแก่นร่วงลงมาจากแท่นก็เป็นได้เช่นกันเพราะว่าคุณชาญยุทธก็เคยทำให้เราได้เห็นมาแล้วไม่ทราบจริงๆครับว่าเกมนี้จะออกมาหน้าไหนกันโอ้โหเครียดครับแต่ที่แน่ๆไม่ควรพลาดครับช่วงหน้ากระเป๋ายิงฉุบแห่งชาติรอบชิงเงินล้าน
ความหวังมันก็ยังมีอยู่เพราะเราก็เคยทำได้มาแล้วเหมือนอย่างเซตที่2น่ะ เราสามารถทำได้ถึง3แต้มรวดอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เซตที่4เราก็กะว่าอย่างน้อยก็อาจจะ เหมือนเก่าไหมว่าอะไรเงี้ยก็ความหวังก็มีอยู่
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
เหตุการณ์กลับมาวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าขอนแก่นต้องการอีกคะแนนเดียวเพื่อคว้า1 ล้านบาทนะครับและเป็น the winner ของทัวร์นาเมนต์นี้ เอาละต้องไปต่อนะฮะยังย้ำว่าขอนแก่นต้องการอีกคะแนนเดียวเท่านั้นกรรมการ
ไปต่อฮะ ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ใช้ไหมครับ
คงไม่แล้วล่ะครับ
ผู้แข่งขันเตรียม
ตอนนี้นะครับผู้แข่งขันทั้งสองฝั่งนั่งไม่ติดแล้วนะฮะ ชาญยุทธต้องยื้อชีวิตต้อง3คะแนนรวดในขณะที่ขอนแก่นต้องการคะแนนเดียวจากศิรภพ
เคยทำมาแล้ว
รอสัญญาณ ไป
มา สิ้นสุดการแข่งขันแล้วครับ และแชมเปี้ยนเป่ายิงฉุบแห่งชาติเจ้าของรางวัลเงินสด1 ล้านบาทขอนแก่น แม่ทัพขอนแก่นนะฮะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับคุณศิริกุลภูคำวงศ์ มาเลยครับมาเลยครับ และนี่แหละครับทีมเป่ายิงฉุบที่สุดยอดฝีมือเก่งที่สุดในประเทศไทยขอนแก่น1 ล้านบาท เอาละครับขอบคุณนะครับรางวัลเงินสด1 ล้านบาทจากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ท่านรองสิริกุลฮะ ท่านรองสิริกุลฮะวันนี้พวกเราทำสำเร็จแล้วครับทีมขอนแก่น
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางรายการ ขอบคุณกองเชียร์และก็ผู้ให้การสนับสนุนขอบคุณพี่น้องชาวขอนแก่นทุกคนและที่สำคัญคือผู้เข้าการแข่งขันครับทำเพื่อพี่น้องชาวขอนแก่นครับ
โอ้โห เชิญนะฮะแม่ทัพของปราจีนบุรีครับรองนายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรีครับคุณบรรเจิด พฤกษศรีครับ
เชิญครับ
โอ้ ฟังเขาก่อนนะฮะแหมต้องบอกเลยว่าวันนี้ขอนแก่นเขาร้อนแรงจริงนะครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทีมขอนแก่นด้วยมาดีจริงๆนะครับตอนที่เราตีมา 2-1 เราคิดว่าเราน่าจะทำได้สักครั้งแต่เขาเก่งจริงๆครับยอมรับครับ
เอาละครับ เรื่องครับ ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการเดินทางครับสำหรับเป่ายิงฉุบแห่งชาติครับเกมนี้สร้างมาเพื่อมิตรภาพของพี่น้องทั้งประเทศนะฮะตลอดการแข่งขันที่ผ่านมานะครับทั้ง32ทีมก็โชว์ฝีมือแล้วก็ฝากเรื่องราวสนุกสนานเอาไว้มากมายผ่านเกมเป่ายิงฉุบนะครับในวันนี้สิ้นสุดการเดินทางแล้วนะฮะ1 ล้านบาทได้เจ้าของไปแล้วนะครับพบกันใหม่ครับในซีซั่น2เป่ายิงฉุบแห่งชาติ
ตอนนี้นะฮะในสตูดิโอยังคงฉลองแชมป์ฉลองชัยกันอย่างเอิกกระเลิกเลย และทั้งสองท่านนะฮะคือตัวแทนทีมจากจังหวัดขอนแก่นจังหวัดแรกที่เป็นแชมป์ในเป่ายิงฉุบแห่งชาติซีซั่น1ครับ
ใช่
ตอนนี้รู้สึกยังไงฮะ
โอ้ยังดีใจไม่หายเลยครับเนี่ยบอกตรงๆสุดๆอยู่เลยตอนนี้
ดีใจ
มากเลยค่ะตอนนี้
ตื่นเต้นกันนะฮะ
สุดๆ
และตอนนี้เลยนะฮะเราเลยพามารับเงินรางวัลกันที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่สีลมครับและตอนนี้ท่านผู้บริหารก็พร้อมแล้วที่จะมอบเงินรางวัลเดี๋ยวเราไปกันเลยฮะ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านผู้บริหารทั้งสองท่าน ท่านเป็นกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน คุณทวีลาภฤทธาภิรมย์และท่านเจ้าหน้าที่บริหารระดับ Vice President ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน คุณอภิวัฒน์ปุณโญปกรณ์สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ฮะผมพาตัวแทนแชมป์เป่ายิงฉุบแห่งชาติมานี่เป็นแชมป์ครั้งแรกแล้วก็ทีมแรกในเป่ายิงฉุบแห่งชาติเลยนะครับในโอกาสนี้ผมอยากให้ท่านกล่าวแสดงความยินดีกับแชมป์หน่อยฮะ
ก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นนะครับ แล้วในนามของธนาคารกรุงเทพก็ขอแสดงความยินดีกับทีมจังหวัดขอนแก่น ซึ่งถือเป็นแชมป์แรกของซีซั่นนี้นะครับ ก็เชื่อว่าเงินรางวัลที่ได้ในครั้งนี้นะครับ ก็คงจะมีส่วนช่วยในการทำประโยชน์ต่างๆ ให้กับทีม แล้วก็โดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดี
เอามอบกันเลยครับเงินสด1 ล้านบาทจากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ยอดเยี่ยมครับ นี่คือความยิ่งใหญ่นี่คือความสำเร็จนะฮะของทีมที่ชนะนะฮะติดตามในเป่ายิงฉุบแห่งชาติว่าซีซั่นหน้าจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนครับ
ยินดีด้วยครับ